บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง เช้ามีแห้งแล้วก็กินจ้ะใต้ต้นหมากแอปเปิ้ลเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ อัน <laughs> แจ่วมาม่าเห็นบ่แจ่วมาม่าได้นี่ อัน เอามาอยู่ในหันเอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจังอันนี้ อันเก็บเห็ดมาแล้วเด้เห็ดอยู่ทุ่งนานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็ดขาวๆนี่ หมูกมันหลุด <laughs> เห็นพี่น้อง อันนี้เห็ดมาแล้วเด้บ่ได้ขึ้นป่าได้มื้อนี้ เก็บเห็ดอยู่ทุ่งนาอีแล้วเก็บแล้วแล้วได้ซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้องบ่ต้องเอาไปหลายเดี๋ยวมันสิเบื่อ <laughs> เบิ่งจะเบิ่งแม่เปิ้นน้อยข่อย มาจำแจว จำแจวจ้ะพี่น้องปุ่นแจวข่อยห่อมาอีล่ะแจวมาม่าปนกัน อันใต้ต้นแม่เปิ้ลนี่เด้นี่แม่แอปเปิ้ล นี่น้อยๆนี่ แล้วแอปเปิ้ลนั่นมองเพิ่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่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 แม่เปิ้ลพี่น้องนี่ มามามากินพี่น้องเช้ามีแห้ง
Viel.
วิลแบบเพิ่นว่าหลายเพิ่นว่านั่งเฮ็ดข้าวเมาอยู่นั่นล่ะเฮ็ดกินอยู่เฮ็ดอึงลืงอยู่สิไปไสจะว่าบ่ก็กินติ นั่งนอนกินอยู่ใต้ต้นมันนี่แหละพุ่นน่ะนางพญาใหญ่เด้อนี่ใส่สุดอันสินมานี่คักบ่ คักแห่งนางพญาตัวนี้ <laughs> บ่มีเวียกบ่มีการมีงานเนาะเขาสิว่าแล้วเฮ็ดอึงลืงอยู่
ใคร
ฮะ ตั๊กแตน มันเอิ้นตั๊กแตนก็มันถืกแน่อันมาพี่น้องมากินโลด ก็สิแซ่บอยู่นั่นแหล้วข้อยว่าเนาะมาพี่น้องนี่จ้ำแจ่ว แซ่บอยู่นี่แหละ กินบ่ พูด
Gut, ne?
ดูอีท
Ja,
เอ้ยสีแดงนี่หวานอยู่เด้ เอาว่าแก้วสิหัก แก้ว ป้อนเพิ่น
So, ja.
พูดเนาะ ใส่แว่นตาก่อน อันอยากอายเว้าอยากอายหมู่เจ้าหั่นล่ะ <laughs> รุ่นนี้สิอยากอายอยู่บ่เจ้าว่าเอ้ยเฮ็ดหน้าไข่อ่างล่าง คนผู้ให้ใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าอยู่ซะมาแจะ คนยังมาปากเป็นแท้เขาสิว่าเนาะว่าบ่ ธรรมดาล่ะจ้ะพี่น้องคนเฮาน่ะ คนมักเว้าก็มักเว้ามักไปมักเลาะไปพอปานนั้นล่ะ งานการบ่สร้างเขาก็สิว่า งานการน่ะมันสิสร้างอยู่ เมื่อทันได้สร้างฮอดเวลามันพุ่นละ ฟ้าวจั่งใดมันก็บ่ฟ้าวนำใด เป็นแนวนั้นล่ะพี่น้อง ข้อยบ่ฟ้าวหัวมันเด้อ ฟ้าวได้ก็บ่ได้ บ่มี กิน นั่นติแหละคันป้อนน่ะกินตัว นั่งอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้องวิวมันดีอากาศดีมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ดีดีเฮ็ดอึมครึมอยู่พี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็เมื่อยเนาะ เว้านำกินนำพี่น้อง มันมืดอึมครึมอยู่ แม่นมันค่อยใส่แว่นตาจั่งใด แนมก็บ่เห็น เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ข้อยสิซิมหน่วยนี้ให้เจ้าเบิ่ง เบิ่งเนี่ย น้อยน้อย เว้ย ลมมาแล้วเย็นเด้ คือหนาวหนาว เบิ่งหน่วยน้อยแฮง อ่ะ หน่วยน้อยผัดแซ่บพี่น้อง อร่อยจ้ะพี่น้อง แซ่บ Kleine พูดว่ะ
Mini, mini.
มินิอ่ะ แซ่บแซ่บ เว้าก็บ่ทันได้ดอกพี่น้อง ภาษงภาษานั่น จักชาติใดสิเว้าได้ หัวสมองน้อยๆ เนาะ <laughs> เฒ่าแล้ว รุ่นนี้มันก็สอนยากแน่ล่ะเนาะ จะว่าบ่ เว้านำกันสองคนนี่ล่ะ อองลองนี่ ผิดกันแน่ เว้าพื้นกันแน่